ค่ะเรามาถึงวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ ที่นครนายกนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เข้าไปในวัด ตรงทางที่จะไปวัดก็จะมีของขายร้านค้าเยอะแยะเลยเลย เราเข้ามาในวัดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรนะคะ หลวงพ่อปากแดงกันนะคะ ที่นครนายกนะคะ อันนี้หลวงพ่อโตนะคะ มีของขายนะคะ ของกินเยอะแยะเลยนะคะแดง
แต่ช่วยได้เลยครับผม
นะคะ
แม่ก็
อาหารปลาได้พี่ปลาตัวใหญ่นะด้านหลังนะครับมีโอกาสมาเลยนะครับมีโอกาสมาเลี้ยงปลากันพี่ถือว่าเราทำทานนะครับบุญใหญ่
คนเยอะเลยนะคะทุกคน
ละสามสิบบาทค่ะ แบงค์อะไรก็ทอนได้จะไหว้ก็ได้ครบชุดเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ปลาสิบบาทนะครับปลายี่สิบบาทนะก็เดินไปรับได้นะครับ
แต่ในในเลยค่ะดูทุกๆวันยาวเลยค่ะเจ้าหน้าที่ได้
เก็บน้ำแดง
ที่ลงมาแล้วนะครับเดินเลยนะครับอาหารปลาปลาตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่
อันนี้เราพาทุกคนมาดูด้านหลัง
เชิญท่านคะ สายบุญสายศรัทธาก่อนเดินทางกลับมาร่วมถวายพระไตรพระแก้วมรกตและรับเหรียญหลวงพ่อปากแดงด้านหน้าพระโบสถด้านนี้กันนะคะ
นะคะ
ขอเชิญเสริมดวงเสริมบารมีและสร้างบุญสร้างกุศล ไม่รอกันเลยเด้อนะคะ
ให้อาหารปลา
และรับเหรียญหลวงพ่อปากแดง
ก็สักการะบูชาหลวงพ่อปากแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกสถานีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย